สวัสดีจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะจ๊ะวันนี้ยาก็มาดูผักนะจ๊ะ มาเว้านั่นเว้านี่สู้พี่น้องฟังเนาะ พี่ยาก็อยู่นี่ละช่วงนี้ก็อากาศร้อนมื้อเช้าฝนตกโอ้ยมึง มาเพี้ยกินบัก ดูเพี้ยดิพี่น้องใช่นี่เพี้ยแดงๆอ่ะพี่น้องเพี้ยแดง เพี้ย เนี่ยตัวแดงเนี่ย มันกินมะเขือเทศหนูเนี่ย เนี่ยพี่น้อง <laughs> ค่อยกินแล้วก็ถิ่มไปในกระถางเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ อะไรเนี่ย บักแฟงมะบักแฟง ดูมันไม่สวยเลยพี่น้องนะ ผักซีก็ขึ้นอยู่พี่น้อง ผักซีก็ขึ้นอยู่ ที่ข่อยว่านมื้อนั้นกับ FC อัน แต่มันบ่งามดอกดินมันบ่ดีพี่น้องเบี้ยบักฮุ่งก็ขึ้นอยู่พี่น้องแต่เขาบ่มีหม่องปลูก ก็ปลูกเป็นไม้ประดับไปเลยนะพี่น้องนะทำเป็นไม้ประดับไปจ้ะ อันนี้ต้นมันสูงแล้วมันก็ล้มแล้วพี่ยาก็เลยตัด ตัดแล้วก็เสียบใหม่จ้ะพี่น้อง ที่จริงมันใบใหญ่นะกลายจากงาช้างกลายเป็นสาวน้อยปะแป้งโอ้ยเงือดไหล <laughs> เนี่ย มันเป็นต้นงาช้างนะพี่น้อง ทีนี้มันบ่งามมันก็กลายเป็นสาวน้อยปะแป้งไปเด้อพี่น้องเด้อ อันมันสูงหลายบัดนี้มันล้มแล้วมันก็บ่งามเพราะว่าอัน มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่ยาเอาไว้ในบ้านตลอดไงทีนี้ว่า ก็เลยมาตัดตัดแล้วก็เสียบเนี่ยพี่น้องมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวกิ่งนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันแหละพี่น้องนะมันล้มไปนู่น ตัดแล้วก็เสียบใส่กันไว้ให้มันเกิดอยู่นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังป้งพี่น้องนะที่พี่ยาเสียบนี่ เห็นไหมกำลังแตกหน่อแค่เราตัด ตอมันแล้วก็เสียบมันก็ขึ้นแล้วนะมันขึ้นง่ายพี่น้องนะ ไอ้ต้นงาช้างหรือว่าสาวน้อยปะแป้งแต่ต้นนี้ต้นงาช้าง ต้นนี้กับกระถางมาพร้อมกันเนี่ยพี่น้องนะ เกือบ100คนนี้พี่น้องแม่ผัวข่อยซื้อมาให้ข่อย มันคันนะ มันคันอันยาโดนไม่ได้มันคันพี่น้องนะ มาดูมะเขือหนู อันนี้มะเขือ อันนี้ใครกินแล้วค่อยก็เอาในมันทิ่มลงวันนี้พอมาถึงหน้าร้อนมันก็เลยเกิดให้สองต้นนะยายยาก็ ดูแลอย่างดีแล้วก็พริกนะจ๊ะนี่ ไม่รู้มันจะงามหรือเปล่านะพี่น้องนี่ละชีวิตประจำวันข่อยนะฮะ แดดหัวก็ออกมาเศร้าฝนตกพี่น้อง พอไงเราก็ปลูกดอกไม้งามงาม อันนี้บ้านเพื่อนนะฮะคนแขกเลยพี่น้อง เราปลูกบักทั่วบางหันงามงามบักทั่วฝักยาว แกปลูกบักเขือปลูกผักปัง ปลูกบักพริก ปลูกบักแตง ขยันขยันพี่น้องนะคนแขก ปลูกฮอดบักมะละพี่น้องมึงเด้อ เคลียร์มะละเนี่ย บ้านเพื่อนกัน อันนี้พี่ยาก็ดีใจนะฮะก็เป็นวันแรกที่ว่า ลูกชายพี่ยาไปฝึกงานพี่น้องนะขำๆ <laughs> ไปฝึกงานมา ลูกชายกินยาไปอัน โอ้ยแดดมันย้อนแสง ไปฝึกงานพี่น้องเด้อ มื้อแรก หันย้อนแสงนิดนึง อยู่แบบนี้ละพี่น้อง อยู่คนเดียว เออ ไม่มีเพื่อนหรอกนะจ๊ะ อยู่เมืองนอก อยู่ทำกินไปแหละนะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินนะจ๊ะ หาหม่องนั่งก่อน <laughs> มาแล้วจ้ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย โดนเติบ โดนเติบ เขาไม่ได้ทำคลิปจะโดน เออ สวัสดีเป็นทางการเด้อจ้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาแล้วกดติดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้านะฮะ ข้อยก็แสดงไลฟ์สดทุกมื้อแล้วพี่น้องนะ เออ นี่ก็หัวจะลงจากไลฟ์ก็เลยมาทำวิดีโอนิดหน่อย เพราะว่าบ่ได้ทำวิดีโอเป็นเดือนแล้วพี่น้อง เดือนกว่าแล้วนะจ๊ะ เออ ข้อยก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกช่องนะฮะ พี่พ้องน้องพี่นะฮะ ลางเทื่อก็เมื่อยอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดทุกมื้อก็เมื่อย เมื่อยกัน แต่ว่าก็เฮ็ดไป ม่วนดี มีหมู่มีพวกนะฮะพี่น้อง พอได้เว้าได้หัวนำเขา เออ ถามว่าได้เงินบ่ มันก็ได้อยู่ ร้อยครึ่งร้อย เออ ว้าย จอล่ม จอล่ม เออ ก็ได้อยู่ร้อยครึ่งร้อย แต่ว่าอันเฮ็ดเล่น พอได้ขำขัน แล้วพี่น้องใหม่อาจจะบ่ฮู้จักนิสัยยายอัญญา แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เขาก็สิว่าข้อยเว้าแฮง เว้าอันนั้นอันนี้ คำว่าดราม่านะพี่น้องนะ แล้วก็คนที่มาด่าเราก่อนอ่ะ เขาก็ไม่คิด ไม่รู้ว่ามันจะมาด่าเราเอาอะไรนะพี่น้องนะ เออ เราก็แค่แสดงทำคอนเทนต์นะ ให้พี่น้องมีความสุข คุณไม่มีความสุขคุณก็เลื่อนผ่าน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ย ข้อยก็เทิงเต้นเทิงร้อง เทิงอันเว้าเนาะพี่น้อง อาจจะถืกใจผู้ชมแน่ บ่ถืกใจแน่ ถ้าบ่ถืกใจก็แค่เลื่อนผ่าน อันนี้เข้ามาลางคนก็ด่าเฮาเลยเด้พี่น้อง เออ ข้อยต้องจัด เพราะคนพวกเนี่ย มันไปหาด่าพี่น้องไลฟ์สดหลายช่อง เออ มันก็เลยมาถืกต่อ เพราะพี่น้องเขาอันบ่ค่อยกล้าด่า เออ ข้อยบ่ได้สนใจแล้วพี่น้อง เออ ข้อยเฮ็ดเล่นเนาะ ก็ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เป็นหยังซี้นะ เออ แล้วข้อยขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อพี่น้องเด้อ เออ ขอบคุณมากๆนะ เออ มื้อนี้ข้อยเว้าให้ฟัง อันลูกข้อยไปเฮ็ดงานมื้อแรกพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังติ ไปซอยอันหมู่ของน้องชายผัวน่ะพี่น้องเนาะ เออ ขนของโน่นนี่นั่นละ เออ ว่าเมื่อยไหมลูก เออ เมื่อยแม่พะนะ ข้อยว่า อย่าคิดว่าเป็นงาน ให้คิดว่าเป็นออกกำลังกายโอเคไหมครับ แล้วว่าโอเคแม่ เออ เขาก็คงจะสนุกเขานะพี่น้องก็ตื่นเต้นวันแรกไง วันแรก ลูกเราก็เริ่มโตแล้ว ให้ทำอะไรที่มันเป็นงานพาร์ทไทม์ได้ก็ต้องให้ลูกเราฝึก ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานช่างงานอะไร ข่อยก็บ่เลือกได้พี่น้อง ข่อยให้เราหัด เพราะมันต้องฝึกความอดทนไงพี่น้องนะ เออ ถ้าเป็นงานก่อสร้างก็ได้ งานร้านอาหารก็ได้ แล้วแต่เขา เออ ว่าแต่มันมีให้เฮ็ด ข่อยบอกเนาะ ถ้าไปเจองานก่อสร้างก็ออกกำลังกายบอกลูกนะ ถือว่าออกกำลังกาย แต่เราไม่ต้องเสียเงินออกกำลังกาย เราได้ตังค์นิดหน่อยไม่เป็นไรลูก ทุกอย่างมันต้องลองกับชีวิต ต้องเรียนรู้นะ เราจะมาเลี้ยงลูกแบบคุณหนูก็ไม่ได้พี่น้อง ใครเลี้ยงลูกเนี่ยต้องผ่านทุกระบบนะ ลูกผู้ชายต้องทำทุกอย่าง ไม่ต้องอาย เออ บางคนอาจจะบอก โอ๊ย หน้าตาดีไปทำงานก่อสร้างทำไม งานก่อสร้างมันได้เงินเยอะเหมือนกัน มันเป็นความรู้ เออ ถ้าเกิดบ้านเราพัง บ้านเรานู่นเรานี่ ลูกเราเป็นช่าง เราก็จะได้มีคนทำให้ ไม่ต้องจ้างเขา เราคิดนะพี่น้อง เออ แต่เขาก็เรียนเชฟ เรียนเป็นเชฟ เรียนการโรงแรมแหละพี่น้องนะ เออ แต่ว่าเวลาพาร์ทไทม์ก็ต้องไปสู้ทุกอย่าง ประสบการณ์ชีวิตเนาะพี่น้อง เออ ก็ให้เราเฮ็ดละ เออ งานหยังก็ได้ว่าแต่เขาเอิ้น ข่อยบอกนะ เออ ช่วงนี้ก็มื้อแรกแล้วนะ ข่อยก็ให้กำลังใจให้ลูกว่า อย่าไปคิดว่าเป็นงานลูก คิดว่าออกกำลังกายแล้วมันจะไม่เหนื่อย เออ ออกกำลังกายของหนูได้เงินด้วยนะ ก็บอกลูกอย่างนี้ ลูกบอกครับแม่ เออ เพราะลูกชายคนโตน่ะเขาก็จะแข็งแรง เออ น้องดีแลนจะเป็นคนบึกบึนนะพี่น้องนะ เออ แข็งแรงมาก แต่ว่าน้องเจมส์จะเป็นคนผอมอ่อนแอนิดหน่อย อันนั้นต้องให้เรียน แฟนว่าให้เรียนไปทางวิศวะ วิศวกร วิศวะอิหยังก็แล้วแต่ สถาปนิก พวกถือกระเป๋าอย่างเดียวนะพี่น้อง ข้อยก็เลยว่าไปเป็นยามไปง่ายดี <laughs> ไอ้มันไปเป็นยามมันบ่มีแฮง <laughs> แรงน้อย แฟนก็หัวเราะ ครอบครัวยายยาเป็นคนตลกนะพี่น้อง ข้อยเป็นคนตลกนะ เออ อะไรก็ได้ไม่ต้องไปเลือกหรอก อะไรได้ตังค์ทำหมด แล้วบอกลูกนะ เออ อนาคตค่อยว่ากัน เออ ถ้าเขาเป็นเชฟได้ ทำอาหารอร่อย เราอาจจะไปเปิดร้านที่เมืองไทยก็ได้ อาจจะเปิดร้านที่นี่ก็ได้ เออ ทำไปลูก ก็ตามใจนะ แต่ว่าข่อยคิดอยากหัวลูกข่อยนะ ถามว่าเหนื่อยไหม เมื่อก่อนแม่เหนื่อยกว่าหนูอีก แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นออกกำลังกายมันไม่เหนื่อย เออ หนูไปยิม หนูไปยิมก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะ เออ ไปยกอันหนักๆเหมือนกัน เออ อะไรเขาให้ยกก็ยกไปลูก แต่ไม่ต้องไปเถียงใครนะ เออ แค่บอกว่าครับ ถ้าทำไม่ได้ก็บอกเขา อะไรอย่างนี้ เราก็สอนลูกเรานะพี่น้อง เออ ข่อยกับท่านได้ ช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องเงิน เงินเด็กน้อย พี่น้อง เออ เงินช่วยเหลือจากรัฐอะพี่น้องนะ ทุกครอบครัวก็จะได้ทุกครอบครัวแหละที่มีลูกนะฮะ แล้วก็มีภรรยาที่ไม่ทำงาน เออ จังลูกข่อยสามคนก็ได้หัวละ 250 บัดนี้ของน้องดีลันน่ะเพิ่นจ่ายแล้ว แต่ว่าของน้องเจมส์กับของน้องจัสมินน่ะมีปัญหา มีปัญหามา จักเดือนแล้วนี่มัน 2,000 2,000 เนาะ ก็ 2 เดือนแล้วพี่น้อง สองคน 500 สองคน 500 2 เดือนแล้ว 2,000 แล้ว เดือนนี้ถ้ารวมเดือนนี้ก็สิ 3,000 แล้ว ทันได้จ่ายอยู่ เพราะว่าเอกสารมันผิดนิดหน่อย แฟนข่อยก็ยื่นแล้ว น่าจะได้ แฟนก็บอก โอ้โห เงินไม่จ่ายเลยเนี่ย เงินไอ้ที่ดูแลครอบครัวละ ของยายยาก็ได้แล้ว แล้วก็ของลูกชายคนโตก็ได้ แต่ของหลานเนี่ยมันเป็น เอกสารเขาส่งล่าช้านะพี่น้องนะ ทางหลวงอะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัตรหมออีก ก็เลยได้ทราบเขาว่าบ่เป็นหยังดอก เอาไปหาละเงินน่ะ มันบ่เน่าดอก ให้มันเก็บไว้แล้วมันจะได้จ่ายทีเดียวเนาะพี่น้อง ก็มาเว้าเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ จบแล้วก็จบเลยนะคะ ขอบคุณทุกช่องทางใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาชมมาเมืองให้ ก็ฝากไลฟ์สดไลฟ์ติ๊กต็อกนะจ๊ะ ว่าแม่นติ๊กต็อก คลิปช็อต คลิป